สวัสดีครับ ผมยงยุทธจงสุวัฒน์ Tiger Cashbox ครับ
นิลมังกรทีม Tiger Cashbox เสือนอนกินจากห้างหุ้นส่วนจำกัด ยิ่งยงสมาร์ทบิทเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้โชว์ความมุ่งมั่นและความสามารถจนฝ่าด่านระดับภูมิภาค และผ่านเข้ามาสู่การแข่งขันครั้งนี้ในฐานะหนึ่งในทีมตัวแทนของภาคอีสาน นิลมังกรทีม Tiger Cashbox ได้หยิบเอาปัญหาการทุจริต ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมมาพัฒนา และต่อยอดธุรกิจจนเกิดเป็นนวัตกรรมตู้เก็บเงินอัจฉริยะ ที่จะเข้ามาช่วยจัดการปัญหาด้านระบบการเงิน และสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของธุรกิจแบบเสือนอนกิน
Tiger Cashbox นะครับ มาจาก pain point ของผมเองครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยประกอบร้านชานมไข่มุกควิกลี่ที่จังหวัดอุบล สิบสอง สาขานะครับ และร้านอาหารม่วนแซบอีก สอง สาขา ดังนั้นเนี่ยในทุกวันเนี่ยผมต้องจัดการเงินสดหลังร้านเนี่ยจำนวนมาก เลยคิดว่าอยากพัฒนาระบบหนึ่งขึ้นมานะครับที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยบริหารร้านแบบเสือนอนกินครับ ซึ่งในลักษณะของคำว่าเสือนอนกินเนี่ยก็คือธุรกิจนะครับที่เราไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะมากนะครับ ปล่อยให้ระบบของมันเนี่ยสร้างผลตอบแทนให้เราครับ ในส่วนของตัว Tiger Cashbox นะครับจะทำให้องค์กรของเรานะครับจัดการบริหารเงินสดโปร่งใสตรวจสอบได้ น้องพนักงานนะครับสามารถฝากเงินได้ที่กับตู้นี้ได้โดยตรง ส่วนเจ้าของร้านเนี่ยสามารถใช้มือถือนะฮะในการบริหารตรวจสอบเงินสดในธุรกิจของเราได้นะครับ
ซึ่งการแข่งขันบนเวทีนิลมังกร The Reality นิลมังกรทีม Tiger Cashbox จะต้องโชว์ศักยภาพว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะเติบโตและฝ่าฟันทุกอุปสรรค จนสามารถผ่านเข้าไปเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยได้สำเร็จ
ผมได้ยินคอนเซปต์ของโครงการนิลมังกรเนี่ยฮะผมมองว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะทำให้แบรนด์ Tiger Cashbox เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ยังไงขอกำลังใจจากผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานครับ ทีม Tiger Cashbox จะทำให้ดีที่สุดครับ
ร่วมให้กำลังใจและติดตามเส้นทางต่อไปของนิลมังกรทีม Tiger Cashbox เสือนอนกินจากภาคอีสานกับการแข่งขันในรายการนิลมังกร The Reality รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า เริ่ม ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้